อักษรควบ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้เล่นกันด้วย ไหนใครอยากเล่นกันแล้ว ยกมือหน่อยครับ โอ้โห ยกมือกันเยอะอย่างนี้ก็ไปเล่นกันเลยครับ คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะ ตุ้มปัง เสียงดังกังวาน และฉันในที่นี้ก็คือกลองครับ ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาน สองเขาน่ากลัว มาดูกันนะครับว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า และฉันที่เป็นสัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาน สองเขาน่ากลัวก็คือ ควาย ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อสองข้าง วัวควายลากไป นึกออกไหมครับว่าฉันคืออะไร และฉันในคำทายนี้ได้แก่เกวียนครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ได้เวลาฟังเฉลยกันแล้วนะครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ก็คือขวานนั่นเองครับ ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับ1 2 3 เก็บภาพเก็บวิว มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่าฉันคืออะไร เฉลยก็คือ กล้องถ่ายรูปครับ และสุดท้าย พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่า เฉลยก็คือ ครอบครัวครับ น้องๆลองทายสิครับว่าคำว่ากลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำอะไร ระหว่างคำควบกล้ำกับคำประสม คำตอบก็คือ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำควบกล้ำครับ มาถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคำเหล่านี้ถึงเป็นคำควบกล้ำ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันโดยมีพยัญชนะรอเรือลอลิงวอแหวนอยู่ตำแหน่งที่สองเวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกันเช่นคำว่าครอบครัว กลอง ขวาน เรามาดูการออกเสียงคำควบกล้ำจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับ เช่น ปรบมือ อ่านว่า ปรบมือ ครอบครัว อ่านว่า ครอบครัว ข้าวเกรียบ อ่านว่า ข้าวเกรียบ พริก อ่านว่า พริก ขลุย อ่านว่า ขลุย คราวนี้คนเก่งลองดูบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วลองหาดูนะครับว่ามีคำควบกล้ำซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง มือขวากวัดแกว่งไม้กวาด จะกวาดให้สะอาดจงได้ กวางอยู่ใต้ต้นกลางทุ่งกว้างไกล ควายคว้าไขว่ หวิดขวากคว้างเกะกะ เป็นยังไงกันบ้างครับหาเจอกันไหมเอ่ย เรามาดูกันนะครับว่าคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองนี้มีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจาก ขวา กวัดแกว่ง กวาด กวาง กลาง กว้าง ไกล ควาย คว้า ไขว่ หวิด ขวาก และขวาง เพื่อความแม่นยำน้องๆลองหาคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองต่อไปนี้นะครับ พลายขวัญ ใจ มันกล้า มันมีงา ขาวยาวใหญ่ ตีเกราะ เคาะไม้ไผ่ เมื่อช้างใหญ่ เกรี้ยวกราดมา และคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองนี้ได้แก่คำว่า พลายขวัญ กล้าเกราะ และเกรี้ยวกราด เมื่อรู้จักคำควบกล้ำดีแล้ว เรามาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ อีกสักบทนะครับ คว้าไขว่กรอไหมเส้น ใส่กล่องเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ ทำกลดด้วยผ้าไหมนำมาให้พระใช้อยู่ ใช้ควายไปลากเกวียนมาแลกเปลี่ยนพริกหมากพลู ฝนพรำพร่ำเรียกหนูให้กลับบ้านอย่าไปไกล หาเจอไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันนะครับว่าจะตรงกันหรือเปล่า และคำควบกล้ำที่อยู่ในบทร้อยกรองนี้คือ ไขว่ กรอ กล่อง กลุ่ม กลด พระ ควาย เกวียน เปลี่ยน พริก พลู พรำ พร่ำ กลับ และไกล เรามาทบทวนคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยมีพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวน อยู่ตำแหน่งที่สอง เวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกัน เช่น ครอบครัว กลอง หวาน วันนี้น้องๆก็ได้รู้จักกับคำควบกล้ำไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปทบทวน แล้วนำมาใช้ในการพูดและการเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ